สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูแหเอ็นบิดนะคะ เอ็นบิดไม่ใช่แหเอ็นเกลียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหเอ็นปอนหรือที่เรียกกันว่าแหเอ็นปอนบิด ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ สอบถามกันเข้ามา คลิปที่แล้วเราเอาลงมาลองขายดูวันเดียวขายหมดเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีขนาดตาสามเซนแปดศอก สามเซนเก้าศอก สี่เซนเก้าศอก สี่เซนสิบศอก เจ็ดเซนเก้าศอก และเจ็ดเซนสิบศอก ตัวนี้ก็จะเป็นเอ็นปอนบิดนะคะ ด้านบนจะถากด้วยด้วยด้าย อ่าแต่ละตัวเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูตรงด้านท้าย สำหรับเอ็นปอนบิดก็จะเป็นแหเอ็นสี่เสาผนึกข้างสี่ข้าง สามเซนก็ประมาณนิ้วโป้รัด สี่เซนก็จะโตกว่ากันหน่อยนึง แล้วก็จะโดดไปอีกทีนึงจะเป็นเจ็ดเซน ตัวนี้ เพิ่งลงมาตัวนี้จะมีขายอยู่แค่หกไซส์ แต่ไม่ใช่ไซส์ละผืนนะคะ ไซส์ละหลายผืน มีแค่หกไซส์ ถ้าหมดแล้วก็จะหมดเลย ต้องรอของเข้าใหม่อีกทีนึง สามเซนแปดศอกก็จะประมาณนี้น้ำหนักนะคะ เดี๋ยว ลูกค้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ชัดๆเลย เอ็นบิด หรือที่เรียกกันว่าแหเอ็นปอน ปกติเอ็นปอนเอ็นตันจะเป็นเอ็นเส้นเดียว ตัวนี้ก็เป็นเอ็นปอนเหมือนกัน แต่เขาเรียกว่าแหเอ็นปอนบิด สำหรับแหเอ็นบิดตัวนี้แม่ค้าลองจับดูแล้วนะคะ เนื้อนุ่มมาก ลูกค้าที่ ต้องลองสัมผัสอะค่ะ สัมผัสดูจะรู้เนื้อนุ่ม แล้วก็หวานก็บานดีนะคะสำหรับเอ็นปอนบิดตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่อีกแล้วว่าเอ็นเกลียวใหม่แล้วเอ็นปอนบิดตัวนี้ใหม่ยิ่งกว่า เป็นแหสี่เสาผ่าสี่ผนึกข้างสี่ข้าง ตัวนี้ขนาดตาสามเซน สามเซนเส้นเอ็นก็จะประมาณนี้นะคะ ตาก็จะประมาณนิ้วโป้รัด หรือที่เรียกกันว่าแหรัดโป้ ตัวนี้จะยังมีไซส์ไม่เยอะเหมือนพวกแหเอ็นตัวอื่นๆ เพราะว่าเป็นแหที่เพิ่งออกมาใหม่ ทางร้านก็เห็นว่าลูกค้านิยมกัน วันนั้นพอขายไปแล้วขายหมดแล้วมีหลายๆคนถามเข้ามาอีก เกิดการเสียดาย วันนี้ก็เลยสั่งมาเพิ่มของเพิ่งเข้าค่ะ อ่า เดี๋ยวราคานะคะ ทักแชททางร้านมาอีกทีนึง เดี๋ยวทางร้านต้องไล่เรียงราคาใหม่ เพราะว่าตอนนี้แหมีหลายขนาด ตัวนี้ค่ะ เอ็นปอนบิด เดี๋ยวลงมาดูตาห่างกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นขนาดตาเจ็ดเซนค่ะ เจ็ดเซนผืนนี้จะลึกสิบศอก เนื้อแหสิบศอกขึ้นเพลาแล้วจะเหลือเก้าศอกรวมเพลา ความยาวศอกวัดจริงที่ความยาวเนื้อ ตัวนี้นะคะ เจ็ดเซนจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลย จะเห็นเอ็นบิดได้ชัดเจนเลย เจ็ดเซนก็จะเป็นเอ็นเบอร์สี่สิบค่ะ ตอนนี้มีทั้งเก้าศอกและสิบศอกนะคะสำหรับเจ็ดเซนขนาดตาก็จะประมาณนี้เป็นแหตาใหญ่ตาก็จะห่างหน่อย เป็นแหสี่เสาเย็บผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมาเหมือนกันค่ะ เนื้อนุ่มน่าใช้ค่ะ นุ่มแบบเอ็นเกลียวเลย ไม่ไม่แข็งเหมือนเอ็นปอนปกติ อันนี้แหเอ็นบิดหลายๆท่าน ตามหากันอยู่ ทางร้านก็ตามหาเหมือนกัน แต่เพิ่งจะเจอ เลยเพิ่งนำมาขาย ใครที่อยากทดลองแหเอ็นบิดนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักหรือโทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ สินค้าตอนนี้ยังมีไม่เยอะมีไซส์ละห้าผืนห้าผืน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าการตลาดไปได้ดี เราลงอีกไม่อั้นค่ะ สำหรับลูกแหก็ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่ว ติดลูกขึ้นเพลาให้เรียบร้อยพร้อมใช้ เพลาสวยเพลาลึกค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ็นบิดของเราก็จะมีตา สาม เซน สี่ เซน และ เจ็ด เซน สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาได้เลยที่ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท หรือจะเป็นแหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอน แหด้าย อวนลาก อวนล้อม คอนโดปลา ก็ทักติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการหว่านแหเอ็นบิดท้ายคลิปนี้หน่อยนะคะ สำหรับเอ็นบิดตัวนี้นะคะ หว่านบนแห้งกับหว่านในน้ำจะไม่เหมือนกัน อันนี้หว่านบนแห้งลูกก็จะกิ้งได้ แต่ก็ถือว่าบานดีอยู่นะคะ ขนาดมือสมัครเล่นหว่านไม่เก่งนะคะ อันนี้ก็จะหว่านให้ลูกค้าได้ดู เพราะฉะนั้นใครอยากทดสอบก็ซื้อไปใช้กันได้เลย สำหรับแหเอ็นปอนบิดตัวนี้ ร้านชลิตาการค้า จังหวัดชัยนาท สวัสดีค่ะ